เราก็มาเข้าสู่ อี พี สอง นะครับ เป็นการทบทวนพินอิน ซึ่งมีทั้งหมด ยี่สิบสาม ตัวที่พูดไปแล้วนะครับ เรามาอ่านพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปัว ปัว พัว พัว มัว มัว ฟัว ฟัว เต เต เท เท เน เน เล เล เก เก เค เค เฮ เฮ จี จี ชี ชี ซี ซี อันนี้อย่าลืมนะครับ เอาลิ้นแตะเพดานปากนะครับ จือ ออกเสียง อือ นะครับ ไม่ใช่ออกเสียง อี นะครับ เดี๋ยวใน อี พี ต่อไปเราจะเรียนนะครับ ว่าทำไมออกเสียงอือ นะครับ จือ จือ ชื่อ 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 รือ รือ อ่ะ มาตัวนี้ไม่ต้องแตะเพดานปากแล้วนะครับ จือ จือ ซือ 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 อี อี อู อู อ่ะ ถ้าใครไม่ทันหรือว่าอยากทบทวนอีกรอบหนึ่งนะครับ คลิกกลับไปดูย้อนหลังได้นะครับ ต่อมานะครับ เรามาเลี่ยนฉี เลี่ยนฉีก็คือแบบฝึกนะครับ ที่เราอ่านมาแล้วเราจำได้ไหมนะครับ ข้อใดออกเสียงอัว อันนี้อ่านว่าอะไรครับ เต อันนี้อ่านว่า เก อันนี้อ่านว่า เล อันนี้อ่านว่า ฟัว อ่าอันนี้ออกเสียงอัวครับ ฟัวนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูข้อใดออกเสียงเอออันนี้อ่านว่า มัว อันนี้อ่านว่า ปัวอันนี้อ่านว่า เค อันนี้อ่านว่า พัว คำตอบที่ถูกคือข้อสามนะครับออกเสียงเคสระเออนะครับ ต่อมา ข้อใดออกเสียงอีอันนี้ออกเสียงอะไรครับ เค จี เก เน คำตอบก็คือ ข้อที่สองนะครับถูกต้อง ยังไงเราจำพยัญชนะพินอินยี่สิบสามตัวให้ได้นะครับเราถึงจะรู้ว่านี้ออกเสียงอะไร นะครับ จำให้ได้ยี่สิบสามตัวนะครับข้อใดออกเสียงอือลิ้นแตะเพดานปากนะครับ คำแรก จื้อ สอง ซือสาม ซือ สี่จื้อ คำตอบก็คือ ข้อ สี่นะครับจื้อต้องลิ้นแตะเพดานปากนะครับ ต่อไปข้อใดออกเสียง อือ อันนี้จื้อ ชื่อ ชื่อ จื้ออ่ะออกทั้งสี่ตัวเลยนะครับถูกทั้งสี่ตัวเลยอันนี้ ข้อต่อไปครับข้อใดไม่ใช่พยัญชนะกึ่งสระ อันนี้ e r u e กับ u เป็นพยัญชนะกึ่งสระส่วนที่ไม่ใช่ก็คือ r นะครับ r ไม่ใช่ ต่อมาเลี่ยนฉีอีกรอบนะครับเกี่ยวกับ พินอินนะครับพยัญชนะพินอิน เติมคำอ่านในช่องว่างให้ถูกต้องอันนี้อ่านว่าอะไรครับ ปัว พัว มัวอ่านไปพร้อมกันเลยนะครับ ฟัว มีแบบฝึกด้านล่างนะครับใต้คลิปนี้นะครับจะมีให้ดาวน์โหลดเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับทั้งหมดที่เราชื่อสอนมานะครับใน อี พี สอง นะครับให้เรา สามารถดาวน์โหลดมาอ่านหรือว่ามาทำแบบฝึกได้นะครับจะได้จำไปด้วยนะครับแล้วก็เขียนไปด้วย อ่ะอ่านตามเลยนะครับอ่านพร้อมกันเลยก็ได้ เต เช เน เล มาต่อเลยนะครับ เก เค เฮ จี ชี ซี จือ อันนี้อย่าลืมนะครับ ลิ้นแตะเพดานปากนะครับ ชื่อ ชื่อ ถ้าใครไม่ทันก็ stop คลิปได้นะครับ จือ อันนี้ไม่ต้องแตะเพดานปากแล้วนะครับ จือ ซือ ซือ พยัญชนะกึ่งสระสองตัวครับ อี อู เราก็อย่าลืมไปทบทวนกันนะครับ แล้วก็ลองฝึกดูจะมีไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ เหมือนกับที่เราซื้อพูดมาทั้งหมดนะครับ สามารถปริ้นออกมาแล้วก็มาฝึกทบทวนอีกรอบหนึ่งเพื่อให้จำพยัญชนะทั้งหมด ยี่สิบสาม ตัวในพินอินให้ได้นะครับ เราถึงจะไปต่อในสระแล้วก็วรรณยุกต์ได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ